สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Soccerfight เป็นเกมบอลเถื่อนนะผม มาเล่นกันเลย นี่เราก็เล่นไว้รอแล้ว ซื้อมาไม่กี่นี่เท่าไหร่หรอกมันน้อยผมเราก็ นี่มีเท่านี้ ซื้อมา ฉันเราจะเลือกคู่ต่อสู้นะเราจะเป็นใครดี เอาเป็นเลโน่แล้วกัน สู้กับนี่ไปเลย เมสซี่ผม มาเจอกันหน่อย เอาเล่นกลางสนามต่ออีกกันแล้วผม นี่คือท่าอะไร นี่ท่าความโอเคเตะ ผมรู้ท่าแล้วแต่ก็ไม่รู้ท่าเท่าไหร่ผมก็เล่นยังไม่ถนัด แค่นี้เฉย ผมจะชอบใช้สองท่านี้ผมนี่เป็นท่าโยนความส่วนนี้ก็เป็นท่าเตะ ผมชอบมาก เตะคอมโบไหมโอ้ย ถ้าคอมโบเลยเขาบอกจะเอฟเฟกต์เนี่ยคอมโบชูแล้วเอ้ย ผมไม่รู้เหมือนกัน ต้องต่อยแบบนี้ดูดิไม่เคยต่อยเหมือนกันไม่ถนัด เสร็จชนะแล้ว perfect ไม่ไม่เลือดลดเลยผม มา ดิคำไปเลยผม นี่ผมเคยทำแบบนี้ด้วยเอ้ย เป็นท่าใหม่ที่ความมันสวย อืม อืม โอ้ยดี โอ้โหเล่นลูกบอลไฟทำไม่ไงอ่ะ เอาโหความเมสซี่เจอกันหน่อย อีอีเสร็จแน่ความเลย เอ้ย เตะ โอ้ยป้องกันโอ้ยผมไม่รู้เหมือนกันวิธีป้องกันทำไง ตรงนะ โอ้โหลูกบอล ไฟ อืมอืม มาถึงความแน่ เฮ้ยเขาเป็นฉากในการต่อยแบบนี้ไหม เอ้ย ลีโนวิน โฆษณา เฮ้ย อ๋อเฮ้ย อืม งั้นเราจะลองเล่นทัวร์นาเมนต์ดู สักรอบ ให้ทุกคนดู นี่เราเป็นเนสซี่ นึก Start New Legend เดี๋ยวเดี๋ยวซัว นี่เราก็จะมาเล่นเป็นใครดีเนสซี่ดีไหม นี่ก็ลูนี่ งั้นเราจะเป็นเจ้านี่เลย แต่ก็ไม่อยากจะเป็นเท่าไหร่หรอก เออ โรนัลโดนั่นเอง เราก็ลืมมาเดี๋ยวเอาลืมมาหรอกโอเคเดี๋ยวมาก่อน อืมดูสิ เรารู้ว่าจะเป็นใครกัน ต้องมาดูกัน แมนนิลัด อืม ผมมีแล้วมันเอ้ยเข้าดิเอ้ยเตะอี เตะคอมโม เตะคอมโมอีก บอลมาเกมนี้โคตรเถื่อน ต่อยกันอย่างนี้ อืม อุ้ยเมื่อกี้เตะคอมโมไม่ได้
บอยเขาสเปียร์ดิ
ลงเกมลงเกม
ไม่ ไม่ยอมเอาไปไหนบอกจะเอาออดให้เอาเอิดอะไรให้ไง
โอ้ยรำคาญ
คืนนี้มึงอย่ามานอนนี่นะนอนเหยียบที่แขน
เจเจเบาๆ
ต้องเอาออดให้เจ๊ด้วยนะ
เจเจไม่ได้รักษาความสัญญานี่
คือ
อันนั้นน่ะ เจไม่ยอมมาห้อง
มา
ตอนนั้นวันนั้นเด็กเจไม่ยอมมาห้อง
ได้ไหม
เจไม่อืม
ได้ไหม
อืมอืมเล่นแค่รอบเดียวพอนะเพราะว่าผมต้องติดธุระอีก จะต้องไปลงเกมอื่นคนเขาสั่งให้ลงผม เพื่อนผมเขาอยากให้ลง เขาจะดัน เพราะฉะนั้นผมจะ
ไปบีแบวนมไหมน้องหน่อย
รีบเลย โอ้ยมาถ่าย
ไป แบวนมไหมน้องหน่อย
ถ่ายคลิปอยู่ อืม
อ้าวเฮียไปยัง
อืมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดใจผม
ไอเฮีย
อืมกดบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า